ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ ยอดผู้ติดตามของเราจะ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดผู้ติดตามหรือยอด Follow ใน ไอ จี กันค่ะ วิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที เอช กันแล้วนะคะ สำหรับใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ด้านล่างตรงนี้ไปได้เลยนะ และใครนะคะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้นะคะ เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกค่ะก็ง่ายมากๆเลยกรอกข้อมูลตามนี้กันได้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่างสองช่องนี้ด้วยนะคะ หรือสมัครผ่าน Gmail ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้ค่ะ แล้วก็สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้ว เราก็จะขออนุญาตกลับออกไปค่ะ แล้วก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ วันนี้เราก็จะเพิ่มผู้ติดตาม ไอ จี เนาะ ก็อ่านการแจ้งเตือนด้านข้างตรงนี้นะคะ ทำการตั้งค่าตามนี้กันให้เสร็จเลยนะ เสร็จแล้วนะคะ ก็มาเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้ค่ะ วันนี้ก็จะอยู่กับ Instagram นะคะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะใช้เป็นเพิ่มผู้ติดตามรับประกัน สามสิบ วันนะ แล้วก็บริการตรงนี้นะคะ ก็สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้เนาะที่ต้องการได้เลยนะ ก็ลองอ่านดูค่ะ ความเร็วกับเรทราคาก็จะแตกต่างกันออกไปเนาะ ก็จะมีทั้งโปรไฟล์จริง โปรไฟล์ผสมก็สามารถเลือกกันไปได้เลยนะ หรือว่าจะเลือกตามเราเป็นอันแรกตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาค่ะ ตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า ไอ จี ของเราเนาะ เปิดโปรไฟล์ของเราขึ้นมาเลยนะคะ กดคัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้นะ หรือกดที่แชร์ อ่า สามจุดตรงนี้เนาะ แล้วก็แชร์นะคะ Copy ลิงก์มาเลยค่ะ แล้วก็นำมาใส่แท็บเลยนะ แล้วก็ใส่ปริมาณ วันนี้ก็จะเพิ่ม หนึ่งร้อย คนค่ะ ข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นเวลา แล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดเนาะ แล้วกดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้เลย เมื่อขึ้นแท็บสีเขียวแบบนี้นะคะ ก็แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติม หรือว่าจำนวนเงินไม่พอเนาะ สำหรับผู้ที่เข้ามาใช้บริการใหม่นะคะ ก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะ มาที่เมนูเติมเงินตรงนี้ค่ะ ช่องทางการเติมเงินค่ะ จะมีทั้งหมด ห้า ช่องทางตรงนี้ด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารค่ะ แล้วก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้เนาะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้เลย ก็สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยนะคะ หรือว่าจะบันทึกรูปไปแล้วก็สแกนจ่ายกันก็ได้นะ ช่องทางต่อไปนะคะ ก็จะเป็นแอปอั่งเปา Wallet ค่ะ ก็สามารถดำเนินการในแอปอั่งเปา Wallet เสร็จสิ้นกันตามนี้กันได้เลยเนาะ เสร็จแล้วนะคะ ก็นำลิงก์นะจากแอปอั่งเปา Wallet นะคะ มาใส่ข้างใต้ตรงนี้ แล้วก็กดยืนยันด้านล่างตรงนี้ค่ะ อันต่อไปค่ะก็จะเป็นชิวเพย์นะคะ เราก็มาใส่จำนวนเงินตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะ แล้วก็มาเลือกการจ่ายของเราได้เลยเนาะ อยากสแกนจ่ายหรือผ่าน True Money Wallet หรือแอปธนาคารต่างๆ เขาก็มีตามนี้ให้เราเลือกนะคะ แล้วก็มีตู้บุญเติมด้วยค่ะ อันต่อไปค่ะก็จะเป็นคริปโตค่ะ เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ แล้วก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ดำเนินการตามกันไปได้เลยค่ะ อันสุดท้ายค่ะก็จะเป็น True Money Wallet นะคะ เราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมเลยเนาะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นค่าธรรมเนียม แล้วก็ยอดรวมทั้งหมดนะคะ แล้วก็กดเติมเงินตรงนี้นะ ส่วนขวามือตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะ ไปดูเมนูต่อไปค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ เลขข้างหน้าตรงนี้ค่ะจะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะคะ แล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดค่ะ ที่เราทำการสั่งซื้อไปเนาะ ส่วนขวามือตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสถานะของแต่ละออเดอร์ค่ะ ออเดอร์ของเรานะคะทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้เนาะ ก็รอดำเนินการอยู่นะคะสำหรับใครที่เข้ามาใช้งานก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงเนาะ ก็สามารถติดต่อแอดมินได้ทางตัวช่วยเหลือตรงนี้เลยค่ะเราก็จะมาเลือกคำสั่งซื้อตรงนี้นะคะ แล้วก็ใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ลงไปค่ะ พบปัญหาอะไรเนาะ แล้วก็ใส่ข้อความนะคะ หรือต้องการใส่รูปภาพนะ ก็สามารถที่แตกไฟล์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็นำรูปภาพเข้ามาได้เลยเนาะ แล้วก็กดส่งตัวตรงนี้นะคะ เมนูต่อไปค่ะก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะ เราก็สามารถที่คัดลอกลิงก์ตรงนี้นะ แล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยเนาะ หากเพื่อนของเราสนใจเราก็ได้คลิกเข้ามาใช้บริการนะคะ เราก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ กันด้วยนะ ค่ะ เราก็จะกลับไปดูที่ ไอ จี ของเรากันเนาะ ไปดูยอด follow ของเรากันนะคะ ก็ตอนนี้นะคะยอด follow นะ หรือยอดผู้ติดตามนะคะ ก็อยู่ที่ หกสิบเจ็ด คน เดี๋ยวเราก็จะขออนุญาตรีหน้าจอกันก่อนเนาะ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ ยอดผู้ติดตามของเราจากเมื่อกี้มี หกสิบเจ็ด คนนะคะ แต่ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยหกสิบแปด คนกันเลยเนาะ เพียงใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเองนะคะ ไม่ต้องรออะไรกันเยอะนะ สั่งซื้อไปเมื่อกี้แค่แป๊บเดียวเองยังไม่ถึง สองถึงสาม นาทีกันเลยเนาะ เขาก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ ก็เป็นบริการที่ดีแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยนะ ก็อยากให้เราเข้ามาใช้บริการกันดูนะคะ และทั้งหมดนี้นะก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช ค่ะ เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยเนาะ ก็ลองเข้ามาใช้ค่ะ ลองเข้ามาศึกษากันดูได้นะ สำหรับวันนี้ใครสนใจเราได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วเนาะ ก็สามารถคลิกเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะคะ หากวันนี้ผิดประการใดไปหรือพูดเร็วไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ